สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูไม้มงคลสามชนิดค่ะที่น่าปลูกมากๆแล้วก็วิธีการบำรุงรักษาด้วยนะคะเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ และที่จะพามาดูวันนี้นะคะก็คือว่านกุมารทั้งสามชนิดค่ะชนิดแรกเลยนะคะที่เห็นอยู่นี่คือว่านกุมารทองเรียกทรัพย์ค่ะ ลักษณะใบเขานะคะก็คือใบที่ออกมาใหม่เนี่ยจะเป็นสีทองเลยนะคะแล้วก็สีจะค่อยๆเข้มขึ้นจนเป็นสีเขียวค่ะก็คือใบ เขาจะเปลี่ยนสีได้ถึงสามสีเลยนะคะสีทองแล้วก็สีเขียวอ่อนแล้วก็สีเขียวนะคะ ส่วนมากว่านชื่อมงคลแบบนี้นะคะคนก็จะนิยมปลูกไว้หน้าบ้านค่ะเพื่อที่จะเอาไว้เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะคะให้กับบ้านของเราค่ะอันนี้เราจะเทียบให้ดูกับใบ ของว่านเสน่ห์จันทร์นะคะที่เห็นเป็นเสน่ห์จันทร์สำริดนะคะก็คือสีเขาจะแตกต่างกันอย่างมากเลยค่ะ และกุมารที่สองนะคะที่เราแนะนำอันนี้ก็คือกุมารแดงเรียกทรัพย์ค่ะที่เรียกกุมารแดงนะคะเพราะว่าใบที่ออกมาใหม่แบบนี้นะคะจะเป็นสีแดงเลยค่ะยิ่งออกมาเป็นหลอดๆกลมๆเนี่ยจะเป็นสีแดงเลยนะคะและสีเขาก็จะเริ่ม กลายนะคะมาเป็นสีเหลืองๆแบบนี้แล้วก็เป็นสีเขียวค่ะก็คือลักษณะต้นหนึ่งจะเปลี่ยนได้ถึงสามสีเลยนะคะใบของเขาเนี่ย สำหรับการเลี้ยงพวกว่านกุมารแบบนี้นะคะขอบอกว่าต้องหาที่ร่มๆวางนะคะ และอย่างที่สามนะคะก็คือนี่ค่ะที่เห็นอยู่นี่ก็คือว่านกุมารดำเรียกทรัพย์นะคะลักษณะต้นเขาเนี่ยจะดูแข็งแรงมากๆเลยค่ะ ลักษณะกิ่งก้านนะคะก็จะใหญ่มากกว่าว่านกุมารทองและว่านกุมารแดงด้วยนะใบที่ออกมาใหม่เนี่ยจะเป็นสีแบบนี้นะคะคือสี เขียวอมดำนะคะอมเหลืองก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าสีแบบนี้เรียกว่าสีอะไรค่ะก็คือเขาจะสีแบบนี้แล้วสีเขาก็จะค่อยๆเขียวนะคะ แล้วก็ถ้าใบแก่ก็จะเป็นสีออก เขียวเข้มออกจะเป็นสีดำเลยค่ะก้านเขาจะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะลักษณะก้านใบเนี่ยจะมีความแข็งแรงมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นว่านกุมารทั้งสามชนิดนะคะที่เรามาแนะนำกันค่ะแล้วก็ถ้าใครจะหามาปลูกเนี่ยก็ลองหามาปลูกดูเดี๋ยวมาดูวิธีการบำรุงเลี้ยงกันเลยค่ะ และสูตรเด็ดที่เราจะมาบอกกันวันนี้นะคะก็คือนี่เลยค่ะที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือนมนะคะท่านผู้ชมจะต้องเป็นนมจืดเท่านั้นนะคะเราไม่ได้ใช้เป็นนมหวานหรือว่านมรสชาติอื่นนะอันนี้เป็นนมจืดค่ะเราสามารถที่จะใช้ได้ทุกวันเลยนะคะก็มีคนถามเราว่า เออถ้าอย่างผงชูรสเครื่องดื่มชูกำลังอะไรอย่างนี้จะใส่ได้บ่อยไหมอย่างตัวนั้นนะคะเราจะบอกว่าใช้ได้อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งแต่ถ้าเป็นนมแบบนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทุกวันเลยค่ะ นมจืดนะคะ ใส่ลงไป ก็น้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามลิตรนะคะ เราใช้นมอยู่ที่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่าอาจจะหนึ่ง สอง สาม ช้อนโต๊ะสามารถใช้ได้ค่ะ ก็แล้วแต่นะคะว่าเรามีเยอะมีน้อยเราก็เอามาใส่ได้นะคะ เมื่อเรียบร้อยแบบนี้ก็ไปรดกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะลด ลดลงไปเลยค่ะ ลดที่ใบได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยล้างใบนะคะ เคลือบใบค่ะ ทำให้ใบมีความเงาสวยนะคะ ลดลงไปเลย ตัวนี้นะคะ ว่านกุมารแดงค่ะ ลดไปเลยนะคะ เวลาลดเราก็มีความสุขนะ แล้วก็พูดเพราะๆนะคะ ขอให้เรียกเงินเรียกทองเข้ามานะจ๊ะ กุมารแดง ชื่อเขาเป็นมงคลอยู่แล้วค่ะ ว่านกุมารแดงเรียกทรัพย์นะคะ ต้นนี้ที่เห็นนี่ก็คือใหญ่มาก อันนี้ที่เห็นเป็นว่านกุมารดำนะคะ ลักษณะใบเขาใหญ่มากและดูขลังมากเลยค่ะ เป็นใบที่แบบว่าสีดำเกือบดำเลยนะคะ เขียวเกือบดำแบบนี้ อันนี้ก็คือใบเขาเริ่มแก่แล้วก็จะใกล้เป็นสี คล้ำๆนะคะ เขียวคล้ำๆค่ะ อันนี้ก็คือว่านกุมารดำเรียกทรัพย์นะคะ ดูใบข้างล่างนะคะ สีเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้ดูเข้มขลังมากเลย แล้วก็ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ กุมารดำเรียกทรัพย์ โตแล้วเขาใหญ่สวยมากๆเลยนะคะ ลักษณะใบแบบว่าแข็งแรงมาก สมชื่อเขานะคะ ว่านกุมารดำเรียกทรัพย์นะคะ ก็เวลารดนะคะ ก็แบบว่าขอให้ร่ำรวยนะ เรียกทรัพย์มาเยอะๆนะคะ ว่านกุมารดำเรียกทรัพย์ อันนี้ก็ใช้ นมนะคะ รดสามารถรดได้ทุกวัน แล้วก็พวกว่านชนิดนี้นะคะ เป็นว่านที่เขาชอบน้ำค่ะ ท่านผู้ชมเนี่ยต้องรดน้ำเขาบ่อยๆนะคะ รดได้ทุกวันเลยค่ะ วันละครั้งหรือว่าวันละสองครั้งก็ได้ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการง่ายๆในการเลี้ยงต้นว่านกุมารทั้งสามชนิดที่ดาวมาบอกกันนะคะ ซึ่งว่านกุมารทั้งสามชนิดเนี่ยก็เป็นไม้ที่สามารถที่จะ ไต่พวกเนี่ยค่ะ เห็นรากเขาไหมคะ ไต่พวกหลักพวกอะไรได้ด้วยนะ ท่านผู้ชมก็สามารถทำหลักให้เขาได้ค่ะ แล้วก็เป็นไม้ที่ไม้มงคลนะคะ ชื่อมงคลที่น่าสะสมมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ